ไปแล้วบ่
อ๋ออ๋อไปแล้วไปแล้ว อ่า สวัสดีค่ะยายจอยสกลวันนี้พาน้องๆหลานๆกินข้าวนะคะอ่ะกินอ่ะเห็นไหม
สวัสดีค่ะ มีอหย่างกิน
นี่นี่เขาเรียกอะไรนะ
มีอ่า
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทูค่ะเมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทูกับ
คุณยายแดงก็กินด้วย
ทำถึงแจวบ่ล่ะ
ลูกชิ้นทอด
ชิ้นทอด
เอาเอาเอาหวยมาแยกแก้วให้
ไหนอ้าย
ไปลูก
ไปลูกไป
อืมจะกิน
อือหือเผ็ด
เอาฮอทดอกอยู่บ่ฮัม
อืมแซ่บเออ
มึงไข่บ่
อ้าย
บ่
ห่วย
มันร้อนร้อนเขาเอาจั่งใดบุ
เหรอฮะ
โอ้หันว่าเอาไม่ใหญ่ก็เอาเด้อมึงอย่าเอาแต่มึง กูหอมตายเบิดมือ
บ่มัน มันร้อนแบบชาตัวแหม
ไปตากแดด
งานหนักบ่
มึงมามึงก็อาบน้ำโลดแมันบ่
เออให้ออกอ่ะ
โอ๊ยบ่แม่น
แม่มึงไม่แต่ว่าอาบน้ำอาบน้ำ
ใช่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 มาถึงอาบน้ำเลย
เออ
บ่เฮ็ดงานแล้ว
หวานโพดแจวแม่
มันจั่งใดล่ะ
มึงโคน้ำ
ไปเอา ไปเอาอยู่บ่อขยะ
ช้อนหน่อย
มันเปียกมันเหม็นก็เลยล้างตัวออก
อืม
มึงใส่แมสบ่ล่ะบ่ะ
บ่ได้ใส่
วันนี้คนเป็นเยอะเด้อ
ใส่ก็ถิ้มซื่อซื่อนั่นล่ะ น้ำมันย้อย
เออก็ธรรมดา
อือหือ
ฟัง
น้องอันกินเข้าไปได้ไงเนี่ยเปลือกแข็งมาก
อะไรเหรอ เอ้า กินได้นะ
กินทั้งเปลือกเลยเหรอ
ใช่
หนูเอาลงหน่อยลูกอันเนี้ยบังว่าเออตรงหน้าเออเนี่ย
ไว้ทั้งข้างตัวนะอย่าให้น้องอันซุนเด้อตกไว้เด้
วันนี้ไม่ได้กินข้าวไอช้อนอยู่ไหนอะช้อน
อืมไม่พูด
โอ้ยเอาซ่อนมาหน่อยจิบหายเลย
อืมไอ้นี่เป็นด้วยเนาะ
เอาเข่าอีบ่ยาย อันนี้มีอยู่บ่
เอาไปให้อ้าย
แซ่บอืม
บอกบอกเลยหืมบ่ปากบ่เบาเลยหิวว่ะ
ท้องยังให้ลูกมาอยู่ใกล้หลายอือก็ได้ตัวเป็นจั่งสิบ่ได้
อะไรอ่ะ
ฝึกงาน
หืม
ฝึกงาน
ใครอ่ะ
เอาวน
ก่อนอ๋อ
โอ้ยหาว่าอัดคลิปไม่ถึง
ไม่ถึงก็ดูก็ได้
อืม
เนี่ยกล้องอยู่นี่นะ
น้องอันกินโชว์ดิ กินโชว์กล้องดิอืมอร่อยไหม
อร่อย
อืมอร่อยมาก ๆ เลย
ออกบ่อยแล้ว น้องอันออกบ่อยแล้ว
ก็ได้
ขอด้วย
ดึง
รู้สึกจะหวานไปนิดเนาะ
อะไรเหรอ
น้ำ
อืม แม่เอาน้ำตาลอีก
ว่า กูละยำบ่ได้
ยำเมื่อไหร่จะเป็นอิ่ม
เออมันยำแตง
เอา ยายก็ไปกินแตง
เอาบอกว่าอย่ากินอย่ากิน
เอาปลาให้ยายนะลูก ผักก็ผักก็ไอเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยผักอ่ะอ่ะ
ก็อยากกินแตงแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
อืม แล้วก็แล้วก็ขนมจีนอ่ะ
อืมอุ้ยมันกุ้ง
อ่ะ
นี่
เอาให้แก ให้ให้แม่
อุ้ยอย่าให้หลาย
อ่ะอ่ะพอแล้วแค่นั้นพอ
เยอะแล้ว
ตีหาโตแล้วกุ้งอ่ะ
นะ
อืม
ใช่
หนูป่อนหลายคำแล้ว
อืม พอแล้ว
อิ่มนี้พี่มัน
กินไม่พูดไม่จาเลยเนอะอร่อยมาก กินไม่พูดไม่จาเลย
หอมจังซี่แล้วหำมันก็จะบ่กินหอมแล้วเนาะ
บ่บ่กิน
ได้จักเที่ยวมื้อนี้
ขอกุ้งนะ
เที่ยวเดียว เข้า
ขอกุ้ง
บ่ายสาม ลงของแล้วแล้วบ่ายสามกว่า
ขอกุ้งอ่ะ
กุ้งเหรอ
ก็บ่ายสามสามสิบสี่สิบพู้นล่ะ ไปล้างรถ ปิดเมี้ยนคอก เอารถไปสั่ง เสมียนเขาบ่ได้ว่าจั่งใดเนาะว่าให้เอา เพราะเวลามันยังเหลือชั่วโมง
แม่ขอน้ำหน่อย
น้ำไม่อยู่กับแม่
หนึ่ง เขาก็บ่ว่าจั่งใดว่า เออ เอาหน้าบ้านเด้อ
เขากินกุ้งมังกรแล้วกินลูกกุ้งอ่ะ
ไปล้างรถ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เจมาถาม นี่พาพาพากันเข้ามาตั้งแต่กี่โมง
แล้วก็ปลาทูปลาข้างแข็ง
ก็เลยว่าเขามาบ่ายสาม
เมี่ยงขนมจีนนะคะ เมี่ยงขนมจีน
ได้ลงของก็ปะลงของแล้วแล้วก็ประมาณบ่ายสามครึ่งว่าซั้นเจ๊ว่าเอ้าทำไมไม่เอาขวดหน้าบ้านก็ไปบ่ถูกแล้วบัดทีนี้ ก็เอิ้นโชเฟอร์มาคุย
บ่มีผู้สั่งเนาะ
เจ๊ก็เลยถามว่า เอ้าแล้วอยู่หน้าบ้านบ่มีผู้ใดบอกบ่
ผมอ่ะ แต่งผม
โทษเฮาบ่ได้อะเนาะ
ทำให้คนแก่กระชุ่มกระชวยนะมาพามากินยายแดงชอบหลานๆมาเยอะๆ มีความสุข กินใหญ่เลยยายแดงกินใหญ่เลย
อืมอืม
อืมอืมกินใหญ่เลยยายแดงเอ้ย
จังว่า วาน
แบกจักคนบาด
แบกสอง
เนาะวันผู้เดียว
เอาน้ำจิ้มอ่ะ
ผู้เดียวก็บ่ายโมงก็แล้ว
คุณนะสู้ตาย
ฮะ เอากุ้งจิ้มอันนี้ดิ
ได้ ได้ได้ได้กินเลย
นี่ก็ไปเอาหม้องเก่า แต่เป็นร้านฮอดก่อนนั้น
อยู่ไสนี่บ่ขยะ
อยู่ไอ้ ไอ้ อะไรล่ะ เรณูนคร
อือหือ
ป๊าด
พนม
ไก่กะด้อ
มื้อวานก็ไปเอาอยู่หยัง
บ่
แต่พ้นร้านอีกร้านนี้พ้นร้านที่ไปเอามื้อนี้ไปอีก
อืม
ขับรถกี่ชั่วโมงอ่ะ
ออกหกโมงฮอดพู้นเก้าโมงครึ่ง
อืม
ทำไมไม่กินหัวกุ้งแต่เราเรียกขม
อืม
แตง
อืมแตงขม
ขมไม่ไหว
อาลากาแค่นี้อันหันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะ กดเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะอ่ะสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ ขอ่บคุณค่ะ